ลูกสาวเจ้าศรรามอายุสามเดือนครับเกิดจากแม่ไทย ลูกผสมครับแม่ไม่โบ๊ทครับดูการจ่ายลูกส่งลูกดีมากครับตัวนี้อายุสามเดือนแล้วครับ
Thấy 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 đi chưa
สีแดงเม็ดมะขามเลยนะครับตัวนี้
thấy đi chưa đi thử mà này lần lần lần
สีเข้มข้นครับ
đi chưa
สีดำแดงไหมเลยครับตัวนี้
bánh
ลูกสาวเจ้าศรราม สามเดือนครับตัวนี้
จะเป็นเจ้า
เป็นวัวลูกผสมครับ
เจ้าอะไรเนาะ
แข้งขา
เป็นเจ้าหนักน้องสิ
ทำได้ดีครับ
เรื่องเที่ยง
ดูครับสังเกตดีดูที่ข้อเท้าครับ ตั้งตรงมากครับ
ไอ้มันเจ้าเที่ยงนู้ เที่ยงกูโมลังลังลัง
แม่ไม่มีเครื่องดำนะครับ ส่งลูกได้ดีครับ เป็นวัวลูกผสม
จับโคซีลังลังของบ้านนั้น ใหญ่ ก็ รถลุกแล้วนี่รถตามมาเนอะก็ครับ ยกกอทีตามกอที ลูกน้ำตู้ให้ลูกลูก ไม่ช่วยมีตู้ที่นะ ที่นะ